ก่อนได้ก่อนค่ะ
เอานะครับ
มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ ยกมือนะ
ไม่รู้เหรอเนี่ย
มั่นใจมั่นใจยกมือ เมื่อเมื่อกี้
ตอบถ้าตอบผิดแล้วคือไม่มีสิทธิ์แล้วนะ
เมื่อกี้เห็นเห็นท่านนี้เสื้อสีขาวถ้า
อ่า
อ่ะ
ตอบผิดหนึ่งร้อยบาท
จ่ายให้กับ Mitsubishi Electric นะครับ
ดีมากค่ะคุณโป๊ป
ยอมจ่ายยอมจ่ายตอบว่า
อะไรอ่ะ
อะไรตอบว่าอะไรกระป๋องนม ผิดครับ
แววแววแววยังไม่ใช่
บอกแล้วว่าอย่าคิดตื้นๆคิดหลายๆชั้น
ต้องคิดลึกๆเออ
เอาฝั่งขอขอฝั่งนี้บ้าง
โอเค
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีใครตอบเหรอ
อ่ะเธอเธอเธอ หมี ยังไม่ใช่ครับ
อ่ะนี่ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนตอบว่า ตู้เย็นตรงไหนนะตู้เย็น
เออตู้เย็น ไก่แล้วไก่แล้วนี่สุดสวย
เรียน
อะไรนะลูก
อะไรสำเร็จรูป
ไม่ใช่ครับ
ยังไม่ถูก
นมข้นหวานไม่ใช่ครับแป๊บนึงนะคนนี้คนนี้ขออนุญาตขออนุญาตคนนี้
อ่ะเดี๋ยวเอามือ
อะไรนะตอบว่าอะไรนะฮะ
เอา เอามามา
ไม่จริงๆอ่ะไอ้ไอ้นี่ไอ้ข้างนอกไม่เกี่ยวหรอกเอาแค่อันนี้พอละ
ป๊าบ อะไรอ่ะ โอ
ฮะ มะม่วงโหตายฝีมือว่าลูกพี่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้นะ ได้ยินว่าหมวก
พิษ
คุณโป๊ป ว่าอย่างเงี้ยผมก็ถ่ายมะม่วง
คือบางอันก็ง่ายไปบางอันก็นะคาดไม่ถึงจริงๆ
ถูกต้องครับ อาดังมาอีกแล้ว
อ่า อ่ะเดี๋ยวให้พี่โป๊ปชี้แล้วกัน ว่าอยากให้ใครตอบ ทะเลสีคราม
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูแล้วใครตอบถูกเลยก็คนนั้นเลยนะให้ให้เขาพูดมาเรื่อยๆแล้วกันนะ
โอเคครับ
ยกมือนะยกมือนะเดี๋ยวเราไม่เห็น
อ่ะ ทะเล
ทะเล
ทะเลแสนงาม
ยังไม่ใช่ค่ะอะไรอะไรเตยตอบไหมเร็วๆให้โอกาสคิดออกไหมลูก
ไม่ใช่ ด้านหลังด้านหลังชมพูครับ หาดทรายไหมครับ
อ่ะด้านนี้เสื้อขาว
ลง
ลม ร่ม
ร่องอุ้ย
no ยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใกล้เลย หิมะมีพระอาทิตย์
เออพระอาทิตย์ส่องแสงขนาดนั้นตอบว่าหิมะ เก่งมากเลย
คืออะไร รีสอร์ทไม่ใช่ครับ
รีสอร์ทเออ
ธรรมชาติไม่ใช่ครับ กุ้งหอยปูปลาโอ้พี่พี่พูดเอาสัตว์ทะเลเลยไหมครับ
ภูเขา เขา ภูเขาไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากตอบยกมือยกมือยกมือเอาคุณเต้ยเลือก
หยุดก่อนหยุดก่อนเอามือลงเอามือลงเอามือลง
เอามือจับหูคนข้างๆค่ะ
หนึ่งสองสาม ยกมือครับ ชายหาดทะเลไม่ใช่ครับ
ใส่หาดไม่ใช่กันอ่ะผู้ชายผู้ชาย
ผมขอดูแล้วครับ
มาเลยค่ะ
พี่ผู้ชาย เสื้อน้ำเงิน
คือกว่าจะได้ ตอบได้ไหม
ดูอาจจะสอนิดนึง แต่ไม่มีอะไร
เฮ้ย อาจจะเป็นด้ามปากกาหรือเปล่า
ฮะ
แครอท
ไม่รู้ได้ไง
หิวกันเลย
ผิด
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้น
ลองนึกดูว่ามันแครอทนี้เราเคยเห็นจากที่ไหนเด่นๆ
ตลาด ฮะ ฮะ
โอลาฟ
โอ้ ไม่ใช่
ถูกต้อง snowman ไม่เคยพูด
น่า
เห็นไหมตอนนี้กำลังคิดวิธีแกล้งอยู่
เออเป็นบุคคลที่มีความสามารถสูงมากจริงๆสมกับเป็น The Cooling Master
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ได้ไหมคำใบ้ที่เจ็ดแล้วนะ
อันนี้เหมือนนะ
เหมือนอะไร
เหมือนเหมือนคำ
เหมือนเต้ยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่สิเขาเขารู้หมดเลยดิ อ้าวอ้าวตอบเลยหมาได้ด้วย
อ๋อใครตอบหมา
ตอบว่า ถูกต้องครับ
เออต้องดูว่าตัวเองหรือเปล่าเพราะกระแสแรงไง
เออ
อะไรคะ
อุ๊ยแต่
ใครอยากตอบยกมือค่ะ
ช่วยจินตนาการดีๆก่อนนะ อะไรนะอะไรนะ แบทแมนครับใครตอบถูก
นั่นไง
เธอจะให้เพื่อนไหมเอาไปเอาแทน
เอออ่ะ
เสื้อขาวครับ
แบ่งแบ่งปันรางวัลเธอตอบว่าแบทแมน